สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ย เมื่อย กวาดเฮือนเฮ็ดอิหยัง ฮกแต่แล้ว มันนั่นใบบักขามเหี่ยเต็มอยู่ ไฟดับ บ่ฮู้สาเหตุ แต่ว่าก่อนสิดับได้ยินเสียงคือดังคือคนจูดพลุนี่ ไอ้เทื่อเดียว โป้งเทื่อเดียว มันแม่นหม้อแปลงใหญ่คือใดบุ เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดถนนแหม หรือแม่นหม้อแปลงใหญ่ระเบิดมันฮ้อนหลาย ดับบ่ทันได้มาอยู่ ไฟดับ ไฟดับ มื้อนี้บรรยากาศแบบฮ้อนเลยอะพี่น้อง ฮ้อน นอนเฝ้าตา อยู่นำตาสองคนแม่แป้วควาย หลังจากกวาดเฮือนเฮ็ดหยังเสร็จ ตาเสีย ตาจักหายไปไส ย่างนำหาว่าหั่นนี่ โอ้ย หั่นดอก น้องบีก็คาแต่หันหน้า บ่แม่นหันหน้า หันหลังกวาดเฮือน นี่ กวาดเดิ่นนี่เนาะ มันใบบักขามหลาย กวาดดูดู พุ้น ใบบักขาม มันปลิวลง อันนี้บ่แม่นใบเด้ มันเป็นดอก ดอกเหลืองๆ มันแหมพี่น้อง ใบมันช่วงก่อนยายป่วยนั่นล่ะ มันนั่นโลนหมดแล้ว บัดนี้มันมาโป่งใหม่ นี่ แล้วมันมาเป็นดอกเหลืองๆ มาเอาเด้อ ผู้ใดบ่มีใบบักขามอ่อนต้มใส่อึ่งนี่ นี่ ผู้ใดบ่มีบักขามอ่อนต้มใส่อึ่ง มาเอาบ้านน้องบีเด้อนี่ ยอดใบบักขามอ่อน แม่ลาวก็อยากอยากกับตาอึ่ง แต่ก็คือจั่งมันแพงโพด <laughs> อยู่บ้านน้องบีมันบ่ค่อยเห็นพี่น้อง เฮาไปบ่ค่อยทันเขาเจ้าดอก เนี่ย เอ้ย ลมเย็นดีอยู่ แต่ว่าแดดฮ้อน ฮะ ปลิวลงอีกแล้ว เห็นบ่ แป๊บเดียว ไป พาไปเบิ่ง นึกว่ามันไปไส วิทยุก็ดับลงพอดี เพราะว่าลาวมักมาฟังวิทยุอยู่หั่น ไฟมันดับ ตอนวิทยุดับตาอยู่อยู่ พู้น เฝ้ากันคักๆ บ่เห็นกัน หันหลังแป๊บเดียวตกใจหมด นึกว่าไปไส โอ้ย พี้ มาเลื่อยฟืนอยู่พี้ เอาอยู่นี่มันเย็นตะล่ะ หลังบ้าน อยู่หลังบ้านมันเย็นกว่าหน้าบ้าน นี่เด้มันบ่ดับกลางคืนเนาะ มาดับกลางเว็น มันยังพอหาหม่องย่างเย็นได้อยู่ เอามาเลื่อยฟืน ไว้อ่อยไฟ ไว้ดังไฟนึ่งข้าว อยู่นี่เย็นอยู่พี่น้อง สิมาง่ายบ่บุ ดับโดนปานนี่นะ แล้วนี่ก็เว้าได้เทื่อละคำ ถามคำตอบคำคือว่าเนาะ ลาวก็คิดนำเมียพี่น้อง เฮาก็ได้แต่พยายามเบิ่งกัน พยายามเว้า พยายามให้ลาวลืม เนี่ยลาวก็ไปเลื่อยฟืนเลื่อยหยังเพื่อให้ลาวลืม ใช้เวลาอยู่เนาะ ได้ใช้เวลา เฮาก็บ่อยากหมกมุ่นปานใด แต่ก็คือว่าพี่น้อง มันให้ลืมคนทั้งคนเด้ มันสิลืมปึ๊บปั๊บมันเป็นไปบ่ได้นะ อ้าว เสียตาตก โอ๊ย ขาน้องบีพลิก ถามคำก็ตอบคำ คิดนำเมีย ลาวคิดนำเมียลาว ได้แต่เฝ้ากันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ได้เบิ่งกัน บ่กล้าปล่อยไว้ ปล่อยไว้ผู้เดียวก็ย้านแบบคิดหน้าคิดหลัง คันยามมื้อแลงก็แฮ่งคิดฮอด เห็นฮอยมื้อคืนน้องบีกับแม่ก็นั่งไห้นำกัน คิดพ้อฮอยหม่องอันนี้ เพราะว่ามื้อวานตาบ่อยู่เด้ ก็มิดคักกว่าเก่า มื้อวานตาไปเบิ่งบั้งไฟ เป็นจั่งใดแน่น้อ เขาลาวอยู่กินจั่งใดน้อ ยาย ค่ำมากินข้าวหรือเฮ็ดอิหยังน้อ เฮาอยากฮู้จั่งซี้แหมพี่น้อง นะ คันยามมื้อแลงตกแลงตกค่ำมานี่ แฮ่งคิดฮอด กลางเว็นเฮาก็คิดฮอด เฮาก็พอย่างออกย่างเข้าไปหม่องใดได้ กลางคืนนี่ติอยู่กับที่ เคยนอนนำกันกินนำกัน แฮ่งคิดฮอด แดด แดดข้างนอกแฮ่งร้อน ขนาดฮ่มไม้เด้นี่ น้องบีมาอยู่ใต้ฮ่มพูนยังบ่เย็นเลยนะ ได้แต่ถามคำกะตอบได้เทื่อละคำ แต่กี้ โอ้ย พ่อใหญ่ลาวถามดูเว้าดูคือหยังพี่น้อง เฮาก็พยายามบ่เว้า สิหยุดเว้าเรื่องยายให้ผ่านหูลาวแหม เอาง่ายๆ บ่ ผู้ใดมาก็คือเฮา เฮาจะบ่เว้าเรื่องนี้แล้ว มีแต่ยามน้องบีถ่ายคลิป หลายคนสิว่าแม่นล่ะเว้าออกคลิป บ่เด้อพี่น้อง ตาบ่ได้เบิ่งโซเชียล บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เด้อ คันเบิ่งนอกจากลาวเบิ่งข่าววิทยุกับโทรทัศน์แค่นั้น คือคันเฮาเข้ามาในบ้านสิ คันตาอยู่เฮาก็โดนๆ คันเพิ่นถามเฮาก็ค่อยเว้าเรื่องยายนี่ก็ได้อยู่ แต่คันให้เฮาเว้าเฮาก็คือต้องคอยให้ลาวลืม ลืม ลืมไป บ่แม่นลืมจั่งซั้นเด้ แบบว่าให้ค่อยจาง จาง จางลง อันนี้ลาวคิดอยู่ ความจำลาวยังคิดอยู่ ลาวถึงพยายามเฮ็ดหยังให้มันเคลื่อนเวลา หลายคนสิว่าคือใช้ลาว บ่แม่นเด้อพี่น้อง ของลาวเฮ็ดเพื่อให้ลาวได้ผ่อนคลาย ได้ลืม ได้ลืม ตกใจหมดแต่ว่าหันน้องบีอัน เอาก็คือกวาดเฮือนหันไปก็คือวิทยุก็คือดับลง ตอนดับวิทยุก็คือจั่งเห็นลาวย่างอยู่ว่าซั่น นึกว่ามันไปไส สิแม่นหม้อแปลงใหญ่ระเบิดเบิ่งทรง มันดังคือคนจุดพลุเทื่อเดียวไฟก็ตกมาเลย สิติดให้ง่ายบ่บุ เอาง่ายๆ คือปานเฮือนหลังนี้นึกว่ามีคนสิเป็นโรคซึมเศร้าเอาโลด กว่ามันสิผ่านไปได้เนาะพี่น้อง นึกว่าเป็นโรคซึมเศร้า พากันคิดหั้นคิดนี่หลาย ป๊าด แดด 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 แดดคัก แดดอ่อนกำลัง แดดอันหยังก็ แดดบดกำลังเข้า น้องบีว่าสิไปซื้อน้ำแข็งมาใส่กระติกเด้นี่ คือจั่งเป็นตาฮ้อนคักแท้ ซั่วสิฮอดร้านค้า มองระยะทางนี่เพิ่น นี่ ขี่อ้อมไปนี่ อ้อมไปพู้น หน้าวัดพู้น ไปเนาะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ ที่ติดตาม มื้อนี้มาอัปเดตให้เบิ่งซื่อๆ ดอก นึกว่าแม่นตาไปไส คาแต่กวาดเฮือน หันมา เอาไปไสเนาะ บาดหั้นดอก ตาเสีย ขอบพระคุณหลายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์น้องบีนำเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา มื้อนี้น้องบีก็ขอตัวลำลาไปก่อนกับบรรยากาศฮ้อนๆ เลย เอาคัก มันยอดใบมะขามอ่อนนะเพิ่น ไปก่อนพี่น้อง กราบสวัสดีจ้า